สวัสดีครับผมปื้มป่วนเมืองนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tom Jet Ski กันนะครับผมซึ่งมันเป็นเกมแนวแบบแนวแข่ง banana boat นะฮะแล้วก็ใส่พศไปนะครับพศอะไรอันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะเริ่มจากเด็ก แมวตัวหนึ่งที่ เห็นเขาแข่ง banana boat แล้วเขาได้ถ้วยรางวัลนะฮะ เขาปรารถนาที่อยากจะได้ และเขาก็อิจฉาเขาก็มีเพียงแค่ banana boat อันเดียวนะเขาก็เลยไปเลยนะ โอเคมาแล้วนะครับ โอเคเราต้องหลบสิ่งกีดขวางจากสิ่งต่างๆในน่านน้ำนะฮะ ไอเกมนี้นะผมเคยโหลดมาเล่นเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับก็ สนุกอยู่พอสมควรนะครับ โหลดมาเล่นแล้วก็ลบทิ้งไปนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ กลับมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะได้สร้าง เราจะสร้างอะไรดีครับเรามีเงินอยู่148 บาทเราควรจะสร้าง อันไหนดีครับอันนี้ดีกว่านะครับ เฮ้ย เย้ ไปเลยทำไมมันไม่เข้าวะเนี่ย อุ้ยมาแล้วนะครับ นำหน้าเลยครับตอนนี้ อุ้ยเขาแซงหน้าไปแล้ว นำหน้าไปแล้ว เฮ้ย เก็บเหรียญนะโอเคครับ อ๋อเราได้หีบนะครับหีบ เปิดเลยนะครับ โอเพนเลยนะครับ115 เพชร นึกว่าจะได้เจ็ตสกีใหม่นะครับ อัปเดตได้ไหมฮะ โอเค เรามีแค่คันเดียวนะครับตอนนี้ ไปเลย ไปรีบไปเลย อันนี้คือเหมือนเป็น กล่องเสื้อผ้าอะไรสักอย่างเอ้ยรีบแซงโอ้โหแซงแล้ว อู้ อู้เย้ ที่หนึ่งนะครับตอนนี้ คอมมอน จากอันดับที่100ขึ้นไปอยู่อันดับที่90ครับ ไปต่อเลยครับ โอ้โห ผมจำได้ว่าเรือยางอันนี้นะมันสามารถลอยสูงได้นี่ไงครับ เราต้องหลบเสาดีๆนะถ้าเราตามนะจะทำให้เราช้านะเมื่อกี้ผมตามไปแล้วนะ ห่วงยางเก็บ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วผมยังไม่ให้เขาแซงนะ ผมจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้นำโดเลยตอนนี้ หมายถึงผมมาเหรอไม่ครับ นู่น ไปไวมาก เก็บห่วงยางให้เยอะๆครับ ลอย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  ไม่เหลือให้ผมเลยห่วงยางอ่ะ ขอบคุณที่ตำให้ ก็จะแซงแล้วแซงแล้ว เก็บ ตำไม้นะมันจะทำให้ช้าลงนะ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งนะแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้วครับผมโอ้โห วันนี้จะหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะ ผมจะ ลงให้สัก 3 คลิปนะครับวันนี้
โอ้ยแพ้อีกแล้วอย่างเงี้ยต้อง LazMall โอ้ ช็อปสินค้าของแท้จากแบรนด์ดัง
ตอนนี้ดู
คืนง่ายภายใน 15 วัน
โฆษณาอยู่นะครับตอนนี้
ดาวน์โหลดแอปแล้วช็อปเลย
โอเค เรีย3โอ้เงินไม่พอ ไม่เป็นไร หาเงินมาอ่ะ
ดาวน์โหลด
โอเคครับตอนนี้กลับมาแล้วนะครับผมไปกันต่อเลยครับ นี่มีของปริศนาด้วยนะครับ เหรียญ2 บาทครับผม กลายเป็นเหรียญธรรมดาแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่3นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะไปเรื่อยๆเลยนะ จากที่3มาอยู่ที่1เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ คลิปนี้ผมกะจะเอาสัก10 นาทีนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะ ขึ้นไปอยู่อันดับที่78นะครับ โอ้โหผมว่าจะเอาของปริศนาแต่ไม่ได้ครับ ถึงจะได้ของปริศนาแต่ว่ามันอุ้ยมันมีแค่แป๊บเดียวนะครับมันได้แค่แป๊บเดียวนะไอ้ร่มเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ผมก็ได้เรือดำน้ำตอนนี้ผมก็ได้เรือดำน้ำนะเมื่อกี้นะครับ ได้2 ครั้งติดเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่2นะครับ เย้เข้าที่2ครับถึงอาจจะไม่ใช่ที่1นะครับ อยู่อันดับที่เท่าไหร่75นะครับ ไปต่อเลยครับ อุ้ยนำหน้านะครับ ตรงนี้มันจะ ไปเองเลยนะฮะ ของปริศนาเหรียญ2 บาทนะครับ ผมว่าจะเอาของแต่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เหรียญ2เต็มเลย กลายเป็นเหรียญปกติซะแล้ว เหรียญ2ก็มาอีกแล้วครับ ได้แม่เหล็ก ดูดเงินเข้ามาเลย ร่ำรวยเงินทองนะครับ เย้ที่1ครับผม ผมจะเปิดหีบนี้ก่อนนะครับค่อยปิดคลิปนะครับตอนนี้8 นาทีแล้วนะครับไปต่ออีกรอบหนึ่งเลยครับผม ตอนนี้มันเด้งดึงได้นะโอ้โหไปไกลมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่3นะครับ อยู่ที่2แล้วนะครับตอนนี้ ผมจะเอาของปริศนาครับเหรียญ2 บาทนะฮะ แต่ผมจะเอาของปริศนาตรงนี้เลยอ้าว ไม่โดน ไม่เป็นไรครับ ไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับ เย้ที่สองครับ อ้าวคนนี้ เหมือนจะร้องไห้เลยนะเมื่อกี้ โอเคครับไปดูเลยครับผมว่าผมจะได้เรือใหม่หรือเปล่าครับไปเลยครับ382 บาท9เพชร เรือเดิม New Jet Ski Epic นะครับผมเรือ Epic นะครับ อันนี้เป็นเรือลำที่สองของเรานะครับ เขาถามว่าต้องการเจ็ตสกีใหม่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะครับ อ้าวเป็นอะไรอะ มาแล้ว New แปลว่าใหม่นะครับ เดี๋ยวเราลองสักนิดหนึ่งนะรอบหนึ่งนะครับ เรือผมแปลก อุ้ยเปิดมานำหน้า ตรงนี้เป็นทางเก็บเงินยาวเลยนะครับ ดูมันลอยสูงมากครับ เหรียญ2 บาท นะครับ เราต้องหลบไม้นะครับ เด้งดึง เข้าเส้นชัยแล้วครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาเล่นเกม ทอมอะไรทอมเจ็ตสกีหรือเปล่านะฮะก็ มาเล่นเกมนี้ให้ทุกท่าน ไม่ใช่ทุกท่านสิให้ ทุกคนได้ ดูกันนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องปลื้มปวดเมืองนะครับมุ่งสู่ 2,000 Subscribe นะก็ขอบคุณสำหรับ 1,000 Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ